สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูนึ่งปลา ติดตามรับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวสิเฮ็ด มื้อนี้สินึ่งปลาขาวคือว่าพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์เนี่ยประกอบด้วยบักพริกแห้ง ตะไคร้ซอยแล้ว กับกระเทียมนะครับ แล้วก็ข้าว ข้าวมา ข้าวเหนียว แรกตำบักพริกกับอันนี้ให้มันเข้ากัน มันแหลกซะก่อน เอาข้าวใส่ ไม่ ใส่ตำแล้ว ฝนกะรินพี่น้องเอ้ย ฟ้ากะดีครับ ห้วย ตะไคร้ใส่บัด เนี่ย ตำบักพริก ตำบักไคร้แหลกแล้ว เอาข้าวเหนียวมาใส่บัด ข้าวเหนียวมา มันสะเด็ดน้ำ เดี๋ยวเราใส่ ตำให้มันเข้ากัน แล้วก็ปรุงใส่น้ำปลาจักหน่อยให้มันสินัวๆ เมื่อตำแหลกแล้ว หน้าตาก็สิประมาณนี้พี่น้อง เราก็ปรุงรสจักหน่อย นี่ ใส่น้ำปลานิดหน่อย
I will run, I will climb, I will soar.
พอ
I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin for the cause. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are.
เข้ากันแล้ว
So I dream.
เรามาทาปลาบัด ปลาที่นี่ นี่ ปลาก็เอียบไปเรียบร้อยแล้ว นี่ นี่ผักพี่น้อง ผักมันหนา แต่สิเอาฮองใส่ไว้ชั้นพื้น เพราะมันจั่งสิบ่เปื่อยง่าย เดี๋ยวขั้นต่อไปเราสิเอาปลา นี่ ทาข้าวเบียร์จั่งซี้ เบียร์ทาโอบปลา ไปวาง เพิ่มความนัวให้มัน นี่ หนังปลาขาวใหญ่อยู่บ้านนี่ ลาบ ปลาลาบหมูลาบเป็ดอร่อย ไปเลย เอาผักอีตู่มาใส่หอมๆ ครับ วางก็บ่ให้มันทับกันนะครับ มันสิบ่สุก มันสุกเสมอ จัดเรียงดีๆ ตัวหนาก็ไว้ทางเทิง ซุมบางก็ เอ้ย ตัวหนาก็ไว้ทางล่าง ซุมบางก็ไว้ทางเทิง มันสุกง่าย ครับ ส่วนผักที่มันชิ้นน้อย ผักบางๆ ก็เอาปกทางหน้าจั่งซี้เด้อพี่น้อง ยังเห็นนี่ ปกทางหน้า คือผักปังนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นตั้งไฟบัด หม้อได้ค้างไว้แล้ว เตรียมไว้แล้ว ครับ ไม่ นั่น เรียบร้อย ปิดฝา ถ่าให้มันสุกบาดนี้พี่น้อง
นี่ก็ผักต่างๆ นะครับ ที่หามาได้ ซื้อเพิ่นแหน่บ้างนิดหน่อย นี่คือภาพจัดเรียงแล้ว มีแถมหมกกบแต่เมื่อวานอันหนึ่ง
ขั้นตอนต่อไปก็สิเฮ็ดแจ่วพี่น้อง เฮ็ดแจ่วบักพริกขั่ว ใส่บักเขือนี่ล่ะ แล้วก็ใส่แมงดาหอมๆ จี่แมงดาก่อน จี่แมงดาหอมๆ แล้วก็ไปฟัก ตำใส่แจ่ว หอม คักแล้ว จี่ให้มันกลิ่นออกนะครับ แมงดา เพิ่มความหอม โอ้ย ให้กินข้าวนี่ได้เด้ หอมกรุ่มเลยพี่น้อง เมื่อจี่แมงดาแล้วแล้ว เอาเบิ่งคนนำแหน่ จะเอาแต่แมงดาหลาย
เอาสิ
จี่แมงดาแล้วแล้วก็แกะปีกแกะหยังออก โอ้ย หอมกรุ่มทิพย์เลยพี่น้อง ฟักบาด ฟักแหลกๆ เดี๋ยวตำใส่แจ่ว พริกผง พริกขั่วนี่นะ ใส่บักเขือเทศ บักเขือเทศ ที่เคี่ยวนี่นะครับ เอาให้มันหอมกุ้มเมฆไปเบิ่งกันนะมัน แจ่วเฮาได้ตำไปแล้ว เพื่อลดการเสียเวลา นี่พี่น้อง หน้าตาสิประมาณนี้ เห็นหงบ่
เห็น
เอามานี่ หอมกุ้ม สุกแล้วพี่น้อง อายออกฮวนๆ ข้าวเบียร์ก็สุก
ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ